สวัสดีครับวันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำความรู้สาระดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดครับ สำหรับวัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดเก่าแก่นะครับสมัยโบราณนะครับตั้งอยู่ในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ บริเวณด้านหน้านี้นะครับก็เป็นพระอุโบสถครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับก็คือวัดขนอนครับ หรือที่เรารู้จักก็คือวัดขนอนหนังใหญ่นะครับตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองโพธาราม มาไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยววัดขนอนหนังใหญ่นะครับ จะดูว่าภายในวัดขนอนหนังใหญ่นะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอะไรให้เราเคารพบูชานะครับหรือว่า เราจะพาไปดู ตัวหนังใหญ่นะครับว่าวัดขนอนหนังใหญ่จะมีหนังใหญ่ลักษณะรูปแบบแบบไหนให้เรารับชมนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ สำหรับที่แห่งนี้นะครับก็เป็นบริเวณริมน้ำนะครับหน้าวัดขนอนนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับแล้วก็จะมีแพนะครับสำหรับให้อาหารปลานะครับ นี่นะครับ ในอดีตนะครับบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณหน้าวัดนะครับแต่ว่าด้วยความเจริญนะครับก็จะมีถนนมาทางด้านหลังนะครับก็ทำให้ด้านนู้นนะครับในปัจจุบันก็จะกลายเป็นหน้าวัดนะครับแต่ถ้าเป็นสมัยโบราณนะครับก็จะมีเรือนะครับ ล่องมาขึ้นทางหน้าวัดแถบนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปนะครับ ภายในบริเวณวัดขนอนนะครับว่าเวลาเราเข้าไปนี่นะครับเป็นดั้งเดิมเลยนะครับเราจะเข้าจากทางด้านหน้าวัดนะครับว่าเข้าไปแล้วนะครับมันจะมีอะไรให้เราชมนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นศาลานะครับบริเวณริมน้ำนะครับของวัดขนอนหนังใหญ่นะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีป้ายเขียนเลยนะครับว่าวัดขนอนนะครับถ้าเราจะเข้าวัดนะครับก็เข้าไปทางด้านนี้ได้เลยครับ อันนี้นะครับเมื่อเราเข้ามาจากศาลาบริเวณด้านหน้าวัดนะครับ เป็นดั้งเดิมนะครับอันนี้จะเป็นหน้าวัดนะครับ เราก็จะพบกับ ตลาดนะครับ อันนี้เป็นตลาดชุมชนครับ วันนี้ที่วันที่ช่างประปามาวันนี้นะครับ ก็ไม่มีการขายของนะครับ ตลาดก็เลยปิดนะครับ แล้วก็อันนู้นเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เข้าไปบริเวณหน้าวัด แต่บริเวณด้านขวานี่นะครับ ปกตินะครับ ถ้าเป็นวันหยุดนะครับ หรือวันพิเศษนะครับ ตามเทศกาลนะครับ ก็จะมีการแสดงหนังใหญ่อยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเก้าอี้นั่งเต็มบริเวณนี้เลยนะครับ จะแสดงเวลาประมาณ สิบโมงนะครับ ภายในบริเวณตลาดของวัดขนอนนะครับ ตลาดชุมชนนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นป้ายอิงเจตนะครับ บอกเรื่องราวรายละเอียดนะครับ ของวัดขนอนหนังใหญ่นะครับ แต่เดิมนะครับก็คือด่านขนอนนะครับ ในสมัยโบราณนะครับ แม่น้ำแม่กลองนะครับ เป็นเส้นทางสำคัญสายหนึ่งของภูมิภาคตะวันตกนะครับ จึงเป็นจุดที่มีการจัดเก็บภาษีนะครับ มีรายได้นะครับ สร้างให้สร้างรายได้ให้กับทางราชการนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกเลยนะครับ ว่าสมัยดั้งเดิมนะครับ แล้วก็จะมีรูปภาพบอกนะครับ ว่าอดีตบริเวณ นาท่าน้ำนะครับ วัดขนอนเป็นแบบใดนะครับ ครับเพื่อนๆมาชมก็มาอ่านประวัติได้นะครับ สำหรับบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นพระวิหารนะครับของหลวงปู่กล่อมนะครับ และหลวงปู่อินนะครับ ก็จะมีรูปปั้นนี่นะครับประดิษฐานอยู่ภายบริเวณด้านในนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไป กราบหลวงพ่อนะครับ ด้านในนะครับ แล้วก็จะพาไปชมด้วยว่า ภายในพระวิหารที่กำลังมีการก่อสร้างนี้นะครับ มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับ นี่นะครับเมื่อเราเข้ามาภายในบริเวณพระวิหารนะครับ ที่กำลังมีการก่อสร้างนะครับ อันนี้เมื่อก่อนนะครับ หลวงปู่กล่อมและหลวงปู่อินนะครับประดิษฐานอยู่กลางแจ้งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีการก่อสร้างนะครับ พระวิหารครอบขึ้นมานะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงปู่กล่อมนะครับ เจ้าอาวาส วัดขนอนนะครับ แล้วก็ อีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่อินนะครับ สำหรับบริเวณทางเดินด้านในของวัดขนอนนะครับ ก็จะทำเป็นลักษณะหลังคามุงหญ้าคานะครับ เป็นทางยาวแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็เดินเข้าไปตามทางนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณหอระฆังนะครับ ของวัดขนอนหนังใหญ่นะครับนี่นะครับ ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ แล้วก็เขียนว่าสร้างแล้วเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนนะครับ อันนี้เป็นอาคารนะครับ ขึ้นมานะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นต้นจันต้นอินนะครับ เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่เลยนะครับ อยู่บริเวณหน้าอาคารที่แสดงหนังใหญ่นะครับ สำหรับอาคารแห่งนี้นะครับ ก็เป็นสถานที่จัดแสดงหนังใหญ่ของวัดขนอนนะครับ ที่หลวงปู่ก้อมนะครับ ได้เก็บไว้นะครับ จำนวนถึง สามร้อยสามสิบ ตัวนะครับ ก็จะมีการจัดจัดแสดงไว้ในอาคารเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆชมโดยรอบเลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพนะครับภายในบริเวณนะครับ อาคารที่จัดแสดงหนังใหญ่นะครับ ของวัดขนอนนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีหนังใหญ่ตั้งนะครับ แล้วก็มีเป็นฉากแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเดิน ได้รอบเลยนะครับ บนอาคารแห่งนี้นะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นกึ่งกลางของอาคารแห่งนี้นะครับ ก็จะมีหนังใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ช่างประปาฉบับบ้านๆเห็นนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยครับ แล้วก็นี่เป็นบริเวณโดยรอบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังใหญ่นะครับ ที่จัดแสดงภายในอาคารจัดแสดงพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนนะครับ หนังใหญ่นี้นะครับ ก็ทำมาจากหนังวัวนะครับ แกะสลักนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่สุดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดจัดแสดงนะครับ ผู้สานต่อลมหายใจหนังใหญ่วัดขนอนนะครับ หนังใหญ่วัดขนอนนะครับ เป็นหนังใหญ่ที่เก่าแก่นะครับ มีอายุกว่า สองร้อย ปีนะครับ ผู้สานต่อก็คือพระครูศรัทธาสุนทรนะครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงปู่กล่อมนะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดขนอนนะครับ เป็นผู้สร้างหนังใหญ่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบอร์ดจัดแสดงนะครับ เกี่ยวกับผู้สานต่อลมหายใจหนังใหญ่วัดขนอนนะครับ อันนี้เป็นรวบรวมนะครับ บุคคลนะครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นพระนะครับ ฆราวาสนะครับ แล้วก็นักแสดงนะครับ ในการแสดงหนังใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นปัจจุบันนะครับ ที่สานต่อหนังใหญ่ต่อจากหลวงปู่กล่อมนะครับ ที่ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดจัดแสดงนะครับ ด้านบนจะเขียนว่าหนังครูครูหนังนะครับ ก็เป็นการเล่าเรื่องนะครับ เกี่ยวกับหนังใหญ่นะครับ ว่าหนังใหญ่นะครับ แบ่งตามลักษณะท่าทางได้เจ็ดชนิดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบอร์ดการจัดแสดงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นครูหนังใหญ่นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มาเที่ยววัดขนอนหนังใหญ่นะครับ ถ้ามาไม่ทันชมการแสดง หนังใหญ่วัดขนอนนะครับ ก็จะมีตู้นะครับสำหรับแสดงหนังใหญ่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ก็แค่หยอดเหรียญเข้าไปสิบบาทนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับชมการแสดงหนังใหญ่ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มีเสียงพิพาทนะครับ แล้วก็มีการแสดงของหุ่นนะครับ นี่นะครับ แต่ละตัวก็มีการแสดง ท่าทางในการแสดงหนังใหญ่นะครับ และบริเวณนี้นะครับก็เป็นบริเวณใต้อาคารนะครับ พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนนะครับ ก็จะเป็นการเก็บรวบรวมนะครับ วัตถุ โบราณนะครับ ของวัดขนอนนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตเกี่ยวกับการดำรงชีวิตนะครับ อันนี้ก็จุดแรกนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นโอ่งนะครับ เป็นโอ่งต่างๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นฝาปิดเมื่อก่อนจะเป็นฝาปิดลักษณะนี้นะครับ สำหรับจุดต่อมานะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการดำรงชีวิตนะครับ การทำมาหากินนะครับ ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือหลายๆอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโม่โม่แป้งนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นโม่แป้งที่เราต้องใช้มือดันนะครับ ดันดันดันแล้วก็โม่ไปเป็นโม่ขนาดใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีโอ่งมีกระจาดนะครับ นี่ครับแสดงให้คนรุ่นหลังชมนะครับ ว่าสมัยก่อนนะครับ มีเครื่องมือเครื่องใช้แบบใดครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องครัวนะครับ ที่ใช้ในครัวเรือนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเบ้าทำขนมนะครับ ครับ มีไหนะครับ มีเตา มีหม้อนะครับ อันนี้ก็จำลองเป็นลักษณะครัวในสมัยโบราณเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็เป็นการเก็บเครื่องใช้นะครับต่างๆนะครับ ไม่จะเป็นถังตวงข้าวนะครับ นี่นะครับ กิโลชั่งนะครับ สมัยโบราณเลยนะครับ อันนี้นะครับใช้ลูกตุ้มทวงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เครื่องจักสานนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรครับ เกิดไม่ทันครับช่างประปา นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นการสีข้าวนะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องสีข้าวสมัยโบราณเลยนะครับ ก็ใช้มือโยกเหมือนที่โม่แป้ง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องนวดข้าวนะครับ สมัยโบราณเลยครับ ก็เอาข้าวเปลือกใส่ด้านบนนะครับ แล้วก็หมุนหมุนหมุนนะครับ ก็จะหล่นลงมาแต่เม็ดข้าวนะครับ พวกฟางพวกอะไรก็จะออกไปหมดนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการจัดแสดงนะครับ เกี่ยวกับเรือนะครับ แล้วก็การทำมาหากินเกี่ยวกับทางน้ำนะครับ อันนี้ก็จะมีสุ่มนะครับ สุ่มหลายแบบหลายชนิดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเรือนะครับ นี่นะครับ รูปแบบต่างๆนะครับ ก็จะมาตั้งเรียงไว้ภายในบริเวณด้านล่างนะครับ ของพิพิธภัณฑ์ หนังใหญ่วัดขนอนนะครับ อันนี้ก็เป็นกระต่ายขูดมะพร้าวนะครับ นี่นะครับ ก็ตั้งเรียงไว้นะครับ มีจำนวนหลายตัวเหมือนกันนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆเคยพาเพื่อนๆไปเที่ยวอัมพวามาแล้วนะครับ ก็มีกระต่ายขูดมะพร้าวครับ อันนี้เราก็มาชม กระต่ายขูดมะพร้าวของราชบุรีบ้างนะครับ เป็นอำเภอโพธารามนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เครื่องปั้นดินเผานะครับ อันนี้เป็น เครื่องปั้นดินเผามาจากเกาะเกร็ดนะครับ นนทบุรีนะครับ บ้าน วานอาม่านนะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะเป็นการติดต่อค้าขายนะครับ และนำมาจำหน่ายให้ในพื้นที่นี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นไหลักษณะต่างๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็มาอยู่ที่อาคารอีกแห่งหนึ่งนะครับ เป็นฝั่งนิทรรศการนะครับ พระมหากรุณาธิคุณนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ที่มีต่อจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็มีการจัดแสดงนะครับ ไว้ในอาคารนี้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆชมครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เมื่อเราเข้ามาภายในอาคารนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้สำหรับจัดแสดงนะครับ รางวัลต่างๆนะครับ นี่นะครับที่มอบให้แก่วัดขนอนนะครับ จากตู้นะครับที่แสดงถ้วยรางวัลนะครับ อันนี้เราก็จะเจอหนังใหญ่นะครับ ที่แสดงอยู่หนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็นรูปหลวงปู่กลอมนะครับ นี่นะครับ เป็นหนังใหญ่นะครับ ก็จัดแสดงไว้ตรงทางเข้าเลยนะครับ พอเรามาอีกด้านนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขเก้านะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับพ่อหลวงของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมในนี้ครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการจัดแสดงนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะถ้วยและเหรียญนะครับ รางวัลนะครับ โล่ด้วยนะครับ นี่นะครับ ที่มอบให้แก่วัดขนอนนางใหญ่นี่นะครับ ก็จะมีจำนวนสองตู้นะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นบอร์ดนะครับ ที่จัดแสดงนะครับ เกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณนะครับด้านการเกษตรการชลประทานนะครับ ภายในจังหวัดราชบุรีนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีบอร์ด เกี่ยวกับการจัดแสดงโครงการต่างๆนะครับ สำหรับอาคารจัดแสดงนิทรรศการนะครับ เกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่มีต่อชาวจังหวัดราชบุรีแล้วนะครับ วันนี้พิเศษครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมหนังใหญ่นะครับ วันนี้มีการแสดงให้เพื่อนๆชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ของ หนุมาน
สำหรับอันนี้นะครับก็เป็นการแสดงหนังใหญ่ของวัดขนอนนะครับ ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยวนะครับ ก็ในช่วงเวลาประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็จะมีการแสดงแบบนี้นะครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ มาในช่วงที่มีเทศกาล หนังใหญ่วัดขนอนนะครับ จึงมีการแสดงหนังใหญ่นะครับ บริเวณลานกว้างแห่งนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงวันปกตินะครับ ก็จะมีการแสดงในลานแรกที่ช่างประปาฉบับบ้านๆพาไปให้เพื่อนชมนะครับ บริเวณก่อนที่จะลงไปริมน้ำนะครับ
เสร็จสังหารร้อนยักษ์ปักกะลันสุริยันแย้มเยี่ยมเรียมสไลจึงตรวจตรา เล่าพวกพหล พลละไกร เลวคราใครไปในมลคา บัดนี้เชิด ครับเมื่อส่งให้ยักษ์ปักกะลันนะครับพ้นจากคำสาปเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นเวลารุ่งเช้า หนุมานก็มีคำสั่งให้เดินทางต่อไป นะครับก็สำหรับในส่วนของการแสดงนะครับ ก็ต้องขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ผมตัวแทนจากกลุ่มผู้สารต่อโรงเรียนการผู้จัดหนังใหญ่และขนอนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับขอบพระคุณครับ
อันนี้ก็เป็นการแสดงหนังใหญ่วัดขนอนนะครับ ก็ได้จบลงแล้วนะครับสำหรับการแสดงครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆที่ผ่านมาทางวัดขนอนนะครับ ก็สามารถมาชมการแสดงได้ในช่วงเวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีการแสดงในช่วงวันหยุดนะครับเพื่อน อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆเข้ามาในบริเวณอุโบสถนะครับ ของวัดขนอนนะครับ นี่นะครับก็ เป็นบริเวณด้านนอกของพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีเจดีย์รายล้อมรอบ พระอุโบสถนะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ อยู่บริเวณโดยรอบเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปชมด้านในพระอุโบสถนะครับ ว่ามีพระพุทธรูป องค์ประธานนะครับ ประดิษฐานอยู่นะครับ เราจะเข้าไปกราบสักการะพระพุทธรูปด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดขนอนหนังใหญ่นะครับ ทั่วแล้วนะครับ รวมทั้งชมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่และหนังใหญ่นะครับ ก็ครบทุกอย่างแล้วนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ในครั้งหน้าครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ